ไว้หากันเอาไว้ในทุกวันนี้เราทำไว้เพื่ออะไรครับถ้าไม่ใช่เพื่อตัวเราเอง สุขภาพของเราต้องดูแลรักษาให้เรา
สวัสดีจ้า สาวธาตุพนมพาเที่ยวมื้อนี้พามาเลาะตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมอีกแล้วค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศอาหารการกินเฮ้ากันค่ะพี่น้อง อืมหอยเชอรี่ ผักหวานพี่น้อง จานจักบาทนะ อ๋อ จานละห้าสิบค่ะ สินค้าการเกษตรค่ะหมองนี้ อยู่หมองนาดานนาท่าเรือนี่พี่น้อง สินค้าการเกษตรหลายขนาดเลยค่ะ ปลาแห้งพี่น้อง
เวลาไปเองงานมาเพื่อนก็เลยเห็นตาเมียให้เจ้ายิ้มให้ ไปดีใจเลย
เห็ดบดซอย เห็ดบดซอยปลาแห้ง
อาจารย์
ปลาซิ่วพี่น้องเป็นถุง
มาเห็นหน้าเห็นตาก็ยิ้มให้โอ้ยเนาะ
ถุงจักบาทนั่นน่ะ อ๋อ ถุงละสี่สิบค่ะ
ไอ้ดำกูรู้ โอ้ยให้ใจใจตะหัว
หน้าพูดใครแน่ว่าบ่เปลี่ยนซื้อให้พร้อมมาบ่จื้อซื้อผัว
เป็นถุงเป็นจานก็มีพี่น้อง
อะไรก็
เมียแหล้ว
ยัง
หน้าพูดใครละบ่บ่เปลี่ยนซื้อให้พร้อม
ปลาค่อน้อย
พอแล้ว เวลาบูจังสั้นเลยยิบเข้าไปเด้อยายจะเห็นกัน เนาะนาง
ปลาซิว
โอ้เจ้าบ่จะมาแจ้งเอาข่อยเด้อ
ถุงละสี่สิบห้าสิบบาทพี่น้อง
ข่อยได้แจ้งเอาเจ้า
บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง
มีผักเล็กจังบ่ได้ขายก็
หอยจูบผักสดๆเลยพี่น้อง เขียดน้อย หนูหวาย ปลารส กล่องจักบาทนะแม่ ปลา โอ้กล่องละร้อยค่ะ ปลารส ปลารสปลาเสื่อมพี่น้องร้านนี้
กินแล้วสารพัดได้อีกเลยไม่ได้ขายของ
เห็ดผักหวาน หอยไข่มดแดงพี่น้องร้านนี้ ไข่มดแดงจานจักบาทแม่
ห้าสิบ
โอ้จานละห้าสิบ
ร้อยแปด
หนูเผาพี่น้องโลละร้อยแปดสิบบาท ปลารส รสปลาซิว
นี่ก็ตัวละร้อยนี่ปลาไน
ไข่มดแดงแม่เป้ง จานจักบาทนะคะ
จานละแปดสิบบาทเลย
โอ้จานละแปดสิบ
ละเก้าเด้อ ปลาไนน่ะตัวละร้อยนั่นน่ะซื้อซอยนี่
ปลาใน ปลาในปลาข้าวปลาเสื่อมพี่น้องร้านนี้ปลาแม่น้ำโขงค่ะ
ปลาครับสามมัดเก้า
ปลาแม่น้ำโขงสดๆเลยพี่น้อง
หมดเนี่ยสามสิบบาท
หนูวายก็ตัวละร้อย
สิบบาทครับสิบบาทสามมัดยี่สิบหมดนี่สามสิบบาทเลยครับต้องทานสามสิบบาทแม่ สามมัดสามหมดนี่สามสิบ
นางงัวมาละแปดสิบค่ะ ผักแก้วกองละซาว ปลาแห้ง ผักหวานเห็ดบดพี่น้องอยู่ร้านนี้ อืมปลาเสื่อมจานจักบาทอ่ะแม่
ร้อยเดียวค่ะ
อืมจานละร้อย เห็ดบด จานจักบาทนะแม่เห็ดบด
ห้าสิบบาทจ้า
โอ้ห้าสิบบาทจานใหญ่ๆเลยเนาะ
เห็ดบดนะคะเห็ดบดอ่อนนะคะ
ซอยกับลูกกับผัว
จักจัก ก็ที่ทำนะเขาเจ้าบ่จ้า
อืม
ถั่วแล้วจิ้มได้
แมงสร้าง จานละซาวบาท
ห้าสิบ แมงสร้างแมงสร้าง
ไข่มดแดงกองใหญ่ๆเลยพี่น้อง กองจักบาทอะไข่มดแดง
ไข่มดแดงร้อยหนึ่ง
โอ้ของละร้อย อืมปลาปลา ปลา กล่องละห้าสิบบาทนี่พี่น้องกล่องใหญ่ๆเลยค่ะปลา นางจักจั่นกับกล่องละห้าสิบบาท
สี่โลแม่
บอก
เออเบิ่งอาจารย์ เขียนแห้งบ่
สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่าน ผมนายชัยวัฒน์มงคลวิจักร เจ้าของโรงงานตี
ไส้กรอกอีสานพี่น้อง ฮ้อนๆเฮ็ดใหม่ๆเลยค่ะ
ขายอยู่พุ่นน่ะลูกละเก้า
ไม่จักบาทนะคะ โอ้ไม่ละสิบบาท ฮ้อนๆเลย เคียงก็มีค่ะละสิบบาท หัวเสือเฮ็ดก็มีขายพี่น้อง ร้านนี้ขายปลาแก้ว ปลาแก้วเก้าบาทผักหวานก็เฮ็ดกระจานละห้าสิบพี่น้องร้านนี้ จานใหญ่ๆเลยค่ะ จานใหญ่ๆเลยพี่น้องจานละห้าสิบบาท
เดี๋ยวลูกชิ้น
จานละห้าสิบบาทพี่น้อง เห็ดบดเห็ดซอย
สามมาหกล้านสามสิบบาท
ปลายอนพี่น้อง จานละร้อย หลายขนาดเลยค่ะเต็มจานเลย ปลายอนหอยเชอรี่เขียดแห้ง เห็ดบด เห็ดบดกับผักหวานจานละห้าสิบนี่พี่น้อง
แม่ไม่หนึ่ง
ปลาค่อโลจักบาทนะแม่
ร้อยสี่สิบจ้ะ
โอ้ร้อยสี่สิบตัวใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง ปลาค่อปลาดุก
ตัวนี้มันเกินบ่แม่
ผักสดเขียดน้อยกุ้งเต้นนี่พี่น้องร้านนี้
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
หมูหวาย
อย่าแพ้สายตาคน
เห็ดบด ผักหวานพี่น้องร้านนี้
อย่ามองเมื่อยามแพ้พ่าย อย่าพลา
ผักหวานเห็ดบดจานละห้าสิบนี่พี่น้อง ไข่มดแดงแมงแคง ลูกต่อ จานละห้าสิบบาท ร้านนี้ขายพวกหมูป่าพี่น้อง หมูป่าเนื้องัว งัวเผา ต้มเครื่องในค่ะ งามๆเลยพี่น้องร้าน อืมปลาตองตัวใหญ่ๆ เหลืออยู่ตัวเดียวพี่น้อง
ไหนเดี๋ยวนี้
ปลาตองปลาเสื่อม
ก็ถือนี่ว่าถือขึ้นหรือว่าถือลงหรือว่า
บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ ตลาดนัดจะมีทุกเช้าวันจันทร์และก็เช้าวันพฤหัสค่ะพี่น้อง มาเที่ยวมาเบิ่งกันได้จ้า
ไปเด้อ